สำหรับการทำบัญชีพยานนะคะหรือเรารู้จักกันในนามบัญชีระบุพยานนะคะเป็นเอกสารที่คู่ความค่ะนำพยานเข้ามาสืบหักล้างกันในศาลโดยคู่ความฝ่ายใดต้องการจะนำพยานใดมาสืบนะคะจะต้องระบุไว้ในบัญชีระบุพยานนี้ค่ะหากไม่ได้ระบุไว้จะนำมาสืบพยานไม่ได้เว้นแต่เป็นพยานสำคัญแล้วก็ศาลอนุญาตซึ่ง ถ้าไม่ได้ระบุไว้โอกาสน้อยมากนะคะอธิบายอย่างนี้แล้วกันเพื่อความเข้าใจ โดยปกติแล้ว ถ้ามีการนำเสนอคดีขึ้นสู่ศาลถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยจะมีอยู่2ลักษณะก็คือเสนอเป็นคำฟ้องกับคำร้องนะคะ ในกรณีทั้งสองเนี่ยนะคะถ้าเสนอเป็นคำฟ้องโจทก์จะ เสนอคำฟ้องพร้อมกับบัญชีพยานเพื่อระบุว่า พยานใดบ้างที่จะนำมาสืบเช่นพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุ สำหรับจำเลยเมื่อเข้ามาสู่คดีจำเลยทำคำให้การต่อสู้พร้อมทำบัญชีระบุพยานของจำเลยเข้ามา ว่าจำเลยจะใช้อะไรในการสืบหักล้างโจทก์ และถ้าจำเลยทำคำให้การและฟ้องแย้งมาในบัญชีพยานนั้นก็ต้องเป็นบัญชีพยานจำเลยซึ่งบัญชีพยานจำเลยนั้นก็จะรวมเอกสารทั้งสืบหักล้างและนำสืบเพิ่มเติมนะในส่วนของที่มีการอ้างไว้ในคำให้การแล้วก็ใน ฟ้องแย้งทั้งนี้ทั้งคำฟ้องคำให้การนะคะมีการระบุพยานไว้แล้วแต่ภายหลังค่ะประสงค์อยากจะยื่นเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะคะสามารถที่จะยื่นบัญชีพยานเพิ่มเติมได้เรื่อยๆแต่มันจะมีกฎเกณฑ์อยู่ว่าถ้า ในการยื่นบัญชีระบุพยานครั้งแรกค่ะตามกฎหมายแพ่งบอกว่าจะต้องยื่นล่วงหน้านะ ต้องยื่นก่อน7วันเต็มนะก่อนวัน นะสืบพยานนะคะก่อนวันชี้สองสถานสืบพยานนะคะ โดยปกติแล้วนะคะจะต้องก่อนวันสืบพยานนะโดยปกติจะเป็นก่อนวันสืบพยานล่วงหน้า7วัน กลับกันถ้าเป็นคดีที่ยื่นเป็นคำร้องฝ่ายเดียว ผู้ที่ยื่นคำร้องฝ่ายเดียวเช่นร้องจัดตั้งผู้จัดการมรดกผู้ร้องก็จะต้องมีบัญชีพยาน ซึ่งระบุเอกสารพยานหลักฐานต่างๆนะทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุว่าจะนำพยานชิ้นใดเข้า นะประกอบในการไต่สวนคำร้องนะคะ เช่นเดียวกันผู้ร้องก็สามารถจะยื่นบัญชีระบุพยานเพิ่มเติมได้นะคะทีนี้ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันคือล่วงหน้านะคะก่อนวันนะไต่หรือก่อนวันสืบจริง นะไม่น้อยกว่า7วันเต็มทีนี้โดยปกติจะตัดปัญหานี้ไปเพราะเรามักจะยื่นพร้อมกันกับคำฟ้องคำให้การคำร้องหรือเอาง่ายๆเราจะยื่นพร้อมกันกับคำคู่ความอยู่แล้วตั้งแต่แรกดังนั้นไอ้ปัญหา7วันเนี้ยไม่ติดแต่ส่วนใหญ่จะมาอยู่ในลักษณะหลังค่ะถ้าอยากยื่นเพิ่มเคยยื่นไว้แล้วอยากยื่นเพิ่มยื่นได้เรื่อยๆค่ะทำเป็นคำแถลงขอระบุพยานเพิ่มเติมแต่ต้องอยู่ภายในเวลา นับตั้งแต่วันสืบแรกหรือไต่แรกนะนับไป15วันค่ะถ้าเกินกว่า15วันที่มีการสืบแรกไต่แรกแล้วนะคะหลังจากนั้นต้องทำเป็นคำร้องขอระบุพยานเพิ่มเติมค่ะกรณีของคำร้องขอระบุพยานเพิ่มเติมนะคะทำขึ้นนะคะในกรณีที่หลังจากมีการสืบพยานผ่านไปแล้วสืบแรกนะผ่านไปแล้ว15วันหรือไต่แรกแล้วไต่ไม่เสร็จใช่ไหมก็อยากจะยื่นเพิ่มมันเลย15วันไปแล้วอะต้องทำเป็นคำร้องขอระบุพยานเพิ่มเติมทั้งนี้เป็นดุลพินิจของศาลไม่เหมือนกับตอนทำเป็นคำแถลง การทำเป็นคำแถลงเนี่ยศาลมักจะให้เลยนะโดยปกติมันเป็นเรื่องที่เราสามารถยื่นได้แต่ถ้าทำเป็นคำร้องศาลมีดุลพินิจที่จะให้หรือไม่ให้ยื่นก็ได้ทีนี้หลักในการทำบัญชีพยานเนี่ยนะสิ่งที่เราจะต้องกรอกนะคะในเรื่องของพยานต้องเรียงลำดับดังต่อไปนี้นะคะ1เริ่มที่พยานบุคคลค่ะเช่นลักษณะนี้มักจะเป็นตัวการอ้างตนเองเป็นพยาน เช่นโจทก์อ้างตนเองเป็นพยานจำเลยอ้างตนเองเป็นพยานผู้ร้องอ้างตนเองเป็นพยานหรืออาจจะมีการอ้างทนายความตำรวจเจ้าพนักงานที่ดินหรือพยานคนอื่นๆก็ได้ ถัดมาพยานเอกสารเป็นการเรียงลำดับ นะที่อ้างไว้ในคำฟ้องนะทั้งแพ่งและอาญาเอาเขียนเพิ่มเติมลงไปนะคะในเอกสารนะคะว่าอาจจะเรียงตามคำให้การหรือคำร้องก็ได้ทั้งนี้ถ้าเป็นการยื่นเพิ่มค่ะพยานเอกสารตรงนี้อยากจะเขียนอะไรก่อนหลังก็ได้แต่มาร์กไว้นิดนึงพยานเอกสารอ้างต้นฉบับเท่านั้นเว้นแต่สิ่งนั้นอยู่ในความครอบครองของรัฐใช้สำเนาได้หรือสิ่งนั้นไม่สามารถมีต้นฉบับก็อ้างคำว่าสำเนาได้นะคะแต่โดยหลักแล้วในการยื่นพยานเอกสารเข้ามาในคดีจะต้องเป็นต้นฉบับนั่นเอง ถัดมา กรณีของพยานวัตถุค่ะซึ่งในข้อสอบไม่ค่อยมีแต่ในชีวิตจริงอาจจะมีเช่นพวกปลอกกระสุนอะไรเงี้ยนะเป็นต้นนะคะนิดนึงในพยานเอกสารค่ะ ถ้าในชีวิตจริงไม่สามารถนำพยานเอกสารต้นฉบับมาได้ ตอนที่จะใช้ในการนำสืบจะต้องมีการทำคำร้องนะคะขออ้างส่งสำเนาแทนต้นฉบับนะคะแล้วก็ศาลก็มักจะถามคู่ความฝ่ายตรงข้ามนะคะว่า คัดค้านหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ก็เป็นดุลพินิจของศาลด้วยนะคะ ทีนี้ในการกรอกบัญชีพยานนะคะไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุเหล่านี้นะคะ ช่องหลังจะมีการระบุหมายเหตุเอาไว้ หมายเหตุคืออะไรเช่นพยานบุคคลคนนี้เรานำไปได้ใช้นำถ้าคนนี้เราไม่แน่ใจใช้นำทับหมายถ้าคนนี้เรานำไม่ได้จริงๆเลยใช้หมาย เอ๊ะแล้วคำสั่งศาลอะคำสั่งศาลมักจะใช้กับ พยานเอกสารและพยานวัตถุที่อยู่ในความครอบครองของฝ่ายตรงข้ามเช่นอยู่ในความครอบครองของจำเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าสิ่งนั้นอยู่ในความครอบครองของรัฐอยู่ในความครอบครองของบุคคลภายนอกบุคคลที่3นั่นเองเราก็จะใช้คำว่าหมายนะคะ บัญชีพยานโจทก์ค่ะ เวลาเราเขียนนะคะเราจะเรียงลำดับตามเอกสารให้คำฟ้องเวลาคุณสอบให้คุณเรียงตามคำฟ้องเช่นอันแรกเลยข้อที่1โจทก์อ้างตนเองเป็นพยาน ส่วนที่เหลือค่ะให้เรียงตามคำฟ้องเลยเอกสารให้คำฟ้องหมายเลข1ใช่ไหมเป็นอะไรก็ไล่ตามลำดับลงไปหากเป็นการทำบัญชีพยานเพิ่มเติมนะคะก็ให้ใช้หลักเกณฑ์ตรงนี้ค่ะถ้าไม่มีพยานบุคคลเพิ่มแล้วนะคะก็อ้างพยานเอกสารไล่ไปเลยย้ำนะคะ นะถ้าสิ่งนั้นอยู่ที่เรานะคะสิ่งนั้นอยู่ที่เราใช้นำสิ่งนั้นไม่สามารถนำมาได้นะคะไม่แน่ใจใช้นำทับหมายถ้าเรานำไม่ได้เลยใช้หมายเลยนะคะ ส่วนถ้าอยู่ที่จำเลยใช้ คำสั่งศาลนะคะมาดู ถ้าเป็นบัญชีพยานจำเลยก็ให้เริ่มจากคำให้การเหมือนกัน เริ่มต้นข้อที่1ต้องจำเลยอ้างตนเองเป็นพยานแล้วก็ตามด้วยพยานเอกสาร ที่อ้างไว้ในคำให้การบัญชีพยานผู้ร้องค่ะเริ่มต้นจากการเรียงลำดับตามเอกสารท้ายคำร้องนะคะทีนี้วิธีการเขียนกันบ้าง 1. โจทก์อ้างตนเองเป็นพยานนำนะคะ ทำไมไม่เขียนที่อยู่ล่ะจริงๆมันต้องเขียนที่อยู่ไหมเขียนนะจริงๆจำเป็นจะต้องเขียนที่อยู่ด้วยนะคะแต่เหตุที่เราไม่เขียนที่อยู่ลงไปเนื่องจากว่า โจทก์นะคะที่อยู่ของโจทก์จะปรากฏอยู่ในหน้าคำฟ้องค่ะนะดังนั้นจึงใช้คำว่าโจทก์อ้างตนเองเป็นพยานนำทีนี้มาดูข้อที่2นางสาวฤทัยใจดีค่ะทีนี้เขียนต่อลงไปด้านหลังนี้นะคะ โดยปกติแล้วจะใส่เป็นที่อยู่ที่ข้อสอบให้มาเช่นนางสาวฤทัยใจดี เลขที่8นะหมู่6ตำบล ดูใต้ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน นำทับหมาย ทำไมถึงต้องเขียนเติมตรงนี้เหตุผลเนื่องจากเมื่อกี้เราอธิบายแล้วว่าโจทก์มีข้อมูลแต่จำเลยไม่มีข้อมูลค่ะ ดังนั้นต้องใส่เป็นที่อยู่ของจำเลยด้วยนำหมายถึงอาจนำมาได้หมายคือไม่แน่ใจแต่ถ้าคุณไม่แน่ใจเลยทำยังไงในทางปฏิบัตินะอันนี้พูดถึงในทางปฏิบัติสมมุตินางสาวฤทัยใจดีคนเนี้ยนะ เรายังไม่แน่ใจว่าเขามีภูมิลำเนาที่ไหนหรือเราไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าพยานปากนี้อยู่ที่ไหนเรามักจะเขียนอย่างนี้ค่ะนางสาวฤทัยใจดีค่ะวงเล็บด้านหลังค่ะ ที่อยู่ จะระบุ ในหมายเรียกพยาน นี่ไอ้ข้างหลังเนี่ยที่วงเล็บไว้เนี่ยคือชีวิตจริงนะชีวิตจริงเราจะวงเล็บว่าที่อยู่จะระบุในหมายเรียกพยานค่ะนะ ดังนั้นค่ะนะอันนี้ให้จำแต่แบบที่1ที่สอนอันนี้นะเพราะอันนี้มันเป็นแบบการสอบแต่ในชีวิตจริงมันใช้ด้านล่างติวเตอร์สอนให้คุณรู้ทั้ง2แบบทั้งชีวิตจริงด้วยแล้วก็แบบทำงานด้วยนะคะเรียนแล้วต้องสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะถัดมาสัญญาเงินกู้ค่ะสัญญาเงินกู้นำสังเกตนะสัญญาเงินกู้ไม่มีคำว่าสำเนาแสดงว่าเรามีต้นฉบับทุกครั้งเวลาอ้างสัญญาเงินกู้ถ้าเคสนี้เป็นการฟ้องผิดสัญญาเงินกู้คือฟ้องบังคับตามสัญญาอย่าลืมว่าสัญญาเงินกู้ต้องติดอากรสแตมป์ด้วยนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นการอ้างเพื่อประกอบอย่างอื่นเช่นเรากำลังจะฟ้องเรื่องปลอมพินัยกรรมลายมือชื่อไม่ตรงแล้วเราจะอ้างสัญญากู้เพื่อให้เห็นถึงลายมือชื่ออย่างเดียวไม่ได้จะบังคับตามสัญญาตรงนี้นะคะก็ไม่ต้องติดอากรสแตมป์อันนี้อธิบายเพิ่มตัวเอกสารที่นำสืบนะแต่ไม่ต้องไปเขียนว่าติดอากรไม่ติดอากรไม่ต้องเขียนนะคะถัดมาค่ะ สำเนาโฉนดที่ดินค่ะกรณีของสำเนาโฉนดที่ดินสังเกตติวเตอร์ใช้คำว่าสำเนาทั้งที่จริงๆตอนแรกติวเตอร์บอกว่าอะไรนะเราต้องใช้คำว่าต้นฉบับเสมอแต่ในที่นี้คุณดูนะสำเนาและมีคำว่านำ หมายความว่าอะไรเราไม่มีต้นฉบับไงคะสำเนาโฉนดที่ดินค่ะดูนะโจทก์อ้างสำเนาต้นฉบับอยู่ที่จำเลยค่ะดังนั้นโจทก์จึงใช้คำว่านำ ต้นฉบับอยู่ที่จำเลยใช้คำสั่งศาล แต่ถ้าเราบอกว่าต้นฉบับอยู่ที่ธนาคารนะข้างหลังอ่ะมันติดจำนองอยู่อ่ะต้นฉบับอยู่ที่ธนาคารข้างหลังตรงนี้ก็จะต้องเป็นนำทับหมาย นะแต่ถ้าสิ่งนั้นอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามต้องใช้เป็นคำสั่งศาล ในทางปฏิบัติทนายบางท่านจะไม่ใช้คำว่าคำสั่งศาลจะใช้คำว่าคำ สั่งเรียก ใช้ได้เหมือนกันความหมายเหมือนกันแต่ในการสอบควรจะใช้คำว่าคำสั่งศาลแต่ในชีวิตจริงเวลาใครไปฝึกงานอาจจะเจอคำว่าคำสั่งเรียกให้อนุมานและเข้าใจว่าเหมือนกันนะคะโอเคอันนี้คือตัวอย่างของการทำบัญชีพยานใช่ไหมทีนี้มาดูในการทำในกระดาษคำตอบจริงกันบ้าง ในการทำในกระดาษคำตอบจริงๆนะคะเวลาเขียนสมมุติว่าการทำบัญชีพยานข้อนี้เป็นข้อที่5ข้อที่5ทีนี้เวลาเริ่มเขียนเลยนะคะเขียน1ค่ะ โจทย์ นะเดี๋ยวนะสักครู่นะขออนุญาตพับกระดาษแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัด1ค่ะโจทย์ค่ะโจทย์ อ้าง ตนเองเป็นพยาน นำ2 นางเอ นางเอ ร่ำรวย อยู่บ้านเลขที่ สมมุตินะเขียนที่อยู่เนี่ยนะมันไม่พอพี่ทำไงดีคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะแต่อย่าลืมนะคำว่านำคำว่าหมายคำว่าเรียกสมมุติตรงนี้เป็นหมายนะคะ คำว่านำหมายอะไรพวกนี้นะคะต้องอยู่ตรงกับพยานที่เราจะนำมานะแม้ว่าเนื้อความจะตกมาอยู่บรรทัดถัดไป แต่คำว่านำหมายพวกนี้นะต้องอยู่ตรงกันเช่นนางเอเนี่ยนางเอร่ำรวยอยู่บ้านเลขที่อยู่ยาวมาก ถนนประเสริฐมนูญกิจมนูญธรรมโอ้เยอะมากเลยเขียนไม่พอบรรทัดเดียว ไม่เป็นไรข้างหลังเว้นไว้แล้วเขียนด้วยนะคะว่านำหมายนำทับหมายคำสั่งศาลแล้วแต่กรณีแล้วก็ตามด้วยที่อยู่ส่วนที่เหลือทีนี้พอจะขึ้นข้อ3ก็ขึ้นบรรทัดใหม่ใน3เห็นไหมคะแสดงว่าเวลาเขียนต้องเว้นข้างหลังนี้ด้วยเพราะอะไรในชีวิตจริงนะในชีวิตจริงมันจะตีเป็นช่องอย่างเงี้ย ในชีวิตจริงจะตีเป็นช่องอย่างเงี้ยชื่อนามสกุลอันนี้ที่อยู่ส่วนข้างหลังเป็นช่องหมายเหตุแต่เราไม่ต้องตีนะในการสอบของเราไม่ต้องตีเราเขียนเป็นบรรทัดแบบนี้ไปเลยนะคะนี่คือการทำบัญชีระบุพยานนะคะพี่คะแล้วด้านล่างเหลือต้องทำอะไรไหมไม่ต้องต้องเขียนควรไม่ควรไหมไม่ต้องเพราะบัญชีพยานมันมีแบบฟอร์มของมันแต่ในการสอบภาคทฤษฎีนะคะในการสอบภาคทฤษฎีให้เขียนเพียงเท่านี้ก็พอเดี๋ยวเรามาเน้นย้ำกันอีกทีตอนติวสรุปนะคะสำหรับบัญชีพยานก็เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ